ทางข้าวชาวใต้ข้าวเล็กมาเลยข้าวสำคัญกันก็นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งความห่วงใยมอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยหมู่ช่วงบ่ายก็เรแต่ว่านายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่หนึ่งตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมเป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางดาเรศจิตรัตน์นายกโลกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่จิตอาสาประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมส่งมอบครับ
นั่นแหละค่ะสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายจำลองพ่องแพ้วค่ะอาศัยอยู่กับภรรยาและน้านางจำเนียนพ่องแพ้วโดยเล่ากาชาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็เห็นว่าสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะคะมีเรื่องของค่าครองชีพที่สูงขึ้นก็ทำให้ประชาชนบางกลุ่มนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางกลุ่มยากจนเนี่ยค่ะปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงถาวรซึ่งก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญที่สุดค่ะถ้าว่าประชาชนมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวรก็จะช่วยลดปัญหาสังคมและก็เศรษฐกิจในระดับครัวเรือนก็ได้มีการรวมกับไล่ผักส่วนค่ะมาซ่อมแซมปรับปรุงสภาพบ้านเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ค่ะสภาพบ้านมีความชำรุดทรุดโทรมโดยใช้งบประมาณทั้งแมตจำนวน หนึ่งแสนบาทในการสร้างบ้านครั้งนี้ค่ะเพื่อให้ประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตและก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับภายในพิธีนะครับประธานได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนมอบถุงยางชีพพระราชทานนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอุปกรณ์บริโภคนะครับที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันให้แก่ครอบครัวรวมทั้งขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การช่วยเหลือในการดำเนินการก่อสร้างบ้านหลังนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยครับ
อืมนะคะเมื่อที่ธันวาและมีบ้านนี่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองค่ะ
ครับ